มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน
สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast นะครับ ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่อยากที่จะลุกไปล้างหน้าแปรงฟัน ขับรถไปที่ทำงาน ไม่มีความรู้สึกว่าอยากที่จะพยายามเพื่อที่จะให้ตัวเองจะเจริญเติบโตได้ในหน้าที่การงาน ไม่มีความรู้สึกอยากจะเดินเข้าไปที่แผนก แล้วก็ต้องไปเจอเพื่อนร่วมงานไปเจอหัวหน้า แล้วก็ต้องพยายามปั้นสีหน้าทำงาน ไม่มีความรู้สึกอยากที่จะเปิดคอมพิวเตอร์หรือเดินไปเช็คอินตัวเองที่หน้าร้านนะครับ แล้วก็เริ่มทำงานอย่างขยันขันแข็งเหมือนในวันก่อนๆที่ตัวเองเคยได้ทำมา ความรู้สึกแย่ๆแบบนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ แต่วันนี้มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้า รู้สึกแย่มากๆ แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยรู้สึกว่าทำไมฉันยังต้องทำสิ่งนี้อยู่ ถ้าเรากำลังเจอกับสถานการณ์แบบนี้ เราควรจะต้องจัดการตัวเองอย่างไรดีครับ คือต้องบอกว่าเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้นะครับ มนุษย์เราเนี่ยเรามีอารมณ์มีความรู้สึกมันจึงเป็นมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราแตกต่างจากหุ่นยนต์ แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยอย่างแรกเราต้องเข้าใจพื้นฐานและปัจจัยของมันก่อน อารมณ์และความรู้สึกเป็นสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ แต่อยู่ภายในตัวของเรา แต่มันไม่ใช่ตัวของเรา เตือนตัวเองเอาไว้เสมอว่าเรามีสิ่งนี้เป็นเพื่อนอยู่เสมอ แล้วก็ต้องอย่าลืมมัน นั่นก็คือเพื่อนที่ชื่อว่าสติ เวลาที่มันมีสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์นะครับ ถ้ามันเป็นอารมณ์ในด้านบวก มันก็อาจจะไม่ค่อยทำอันตรายเราเท่ากับอารมณ์ในด้านลบ ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ร่าเริงสดใสมี energy สูงมาก อยากจะรีบไปทำงาน กับตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากจะล้างหน้าแปรงฟัน ไม่อยากจะสตาร์ทรถยนต์ ไม่อยากจะขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อที่จะไปทำงาน สองอย่างนี้เกิดขึ้นจากอารมณ์ทั้งคู่ แต่อย่างแรกก็คืออารมณ์ที่มันร่าเริงสดใสมี energy สูงๆเนี่ยยังไงมันก็ส่งผลในแง่บวกมากกว่าแง่ลบอยู่แล้ว แต่เพื่อนที่ชื่อสติเนี่ยแหละครับ จะเป็นเพื่อนที่คอยดึงเราให้กลับมาสู่โลกของความเป็นจริง อารมณ์บางครั้งเกิดขึ้นเราบังคับมันไม่ได้ครับ แต่ถ้าเราเตือนตัวเองให้รู้ว่าเอ้ยอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ตัวเรานะ มันเกิดขึ้นบ้างตั้งอยู่แล้วก็หายไป เป็นธรรมชาติเป็นปกติที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ถ้าวงจรแบบนี้เราสามารถจัดการในแต่ละวันได้อย่างไม่มีปัญหาเนี่ย มันก็คงดีถูกไหมครับ แต่นี่ขนาดเรารู้ทั้งรู้นะว่าอารมณ์มาทำงานแบบนี้ รู้ทั้งรู้ว่าตัวเราเองก็มีสติ แล้วก็เรียกสติได้ แต่บางครั้งบางคราวเนี่ย ปัจจัยแวดล้อมในที่ทำงานเนี่ย มันเป็นตัวที่คอยกระตุ้นอารมณ์ในด้านลบให้เกิดขึ้นเสมอ ทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในสภาวะที่คนก็จะนิยามว่าเป็นสภาวะเบิร์นเอาท์เป็นสภาวะของการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทางด้านสภาพจิตใจเนี่ยไม่มีแรงกระตุ้นไม่มีแรงบันดาลใจที่อยากจะลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามให้มากกว่า ที่เราสามารถทำได้ แล้วปัจจัยอะไรในที่ทำงานครับที่มักจะทำให้ตัวของคนคนหนึ่งเนี่ยจะไปอยู่ในสถานะที่เกิดความรู้สึกว่า demotivate คือไม่มีความรู้สึกมีแรงกระตุ้นมี motivation ที่อยากจะไปทำอะไรดีๆยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับเช่นความผิดคล้ายๆกันแต่ลงโทษคนหนึ่งนะฮะรุนแรงมากๆกว่าอีกคนหนึ่งที่ทำความผิดคล้ายๆกันจนเห็นออกมาเป็นอะไรที่มันดูชัดเจนเลยว่าเลือกที่รักมักที่ชัง อ่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ขาดความแฟร์แบบเนี้ย อ่าหรือว่าการโปรโมทนะฮะ อันนั้นเด็ก ของเขาอันนี้ไม่ใช่เด็กเขาเวลาโปรโมทอ่าเด็กนายก็จะได้โตก่อนได้ขึ้นก่อนไม่ใช่เด็กนายก็รอไปก่อนอย่างเงี้ย ก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ทำให้คนรู้สึกว่างั้นจะพยายามไปทำไมจนกลายเป็นความเบื่อหน่ายนะครับทีนี้ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราควรจะต้องจัดการสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะครับ แน่นอนถ้าเราจะไปเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะครับเปลี่ยนได้แต่มันคงไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ได้เลยดีไม่ดีเราอาจจะ กระเด็นออกไปคือเหนื่อยกว่าเดิมมากๆก็ได้เพราะว่าพยายามที่จะไปเปลี่ยนวัฒนธรรมแต่คนอื่นเขาไม่ได้อาจจะมีปัญหาอะไรแบบที่คุณเจอก็ได้เพราะฉะนั้นการที่จะไปเปลี่ยนปัจจัยภายนอกมันยาก ก็ต้องกลับมาจัดการปัจจัยภายในของตัวเราเองนี่แหละครับ อย่างแรกเนี่ยถ้าอยู่ภายใต้สถานการณ์เดิมๆซ้ำๆในแต่ละวันแล้วก็เกิดความรู้สึกไม่อยากจะลุกขึ้นมา ไปเข้าที่ทำงานเลยเนี่ย ถ้ามันต้องลาก็ต้องลานะครับ ต้องเปลี่ยน สภาพแวดล้อมเอาตัวเราเองเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันรีแลกซ์ สภาพแวดล้อมที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจเรา เหมือนกับไปกดปุ่มรีเซ็ตนะครับสัก สองสาม วันลาไปพักร้อนนะครับก็คงลาระดับเจ็ดวันหลับลาเป็นเดือนอย่างที่ฝรั่งเขาทำกันเนี่ยเมืองไทยเราอาจจะทำแบบนั้นได้ยากนะมันไม่ใช่วัฒนธรรมของเราผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้แล้วพอเราได้กดปุ่มรีเซ็ตเอาตัวเราเองออกจากสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆเนี่ย เราไปเห็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ต้องไปคิดถึงสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรา เห็นที่ไรก็รู้สึก อารมณ์มันดาวนะฮะมันอาจจะทำให้เราจุดไฟแล้วพอกลับมาเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้สึกแย่ๆกับวัฒนธรรมหรือสภาพแวดล้อมเดิมๆก็ได้บางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเองจริงๆนะครับพอไปรีเซ็ตตัวเองกลับเข้ามาปั๊บเออ แป๊บหนึ่งดีขึ้นนะครับอย่างที่สองเนี่ย ถ้าเรามีความรู้สึกแย่ๆกับวัฒนธรรมนะฮะ เราควรจะต้องพูดออกมาแต่วิธีการพูดของเราเนี่ยต้องเลือกให้ถูกกาลเทศะนะครับ วิธีการพูดเนี่ยบางคนเนี่ย ใช้วิธีการพูด แบบการเรียกร้องความสนใจ คือโวยวายนะครับสร้างกลุ่มสร้างก๊วนนะครับ พยายามที่จะเหมือนกับ พูดแค่กับ เพื่อนนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันดูแล้วมันมีความจงใจที่อยากจะให้คนทั้งองค์กรหรือคนในแผนกอื่นเนี่ยได้รับทราบไปด้วย อันเนี้ยถือว่าเป็นวิธีการพูดที่อาจจะไม่ถูกกาลเทศะมากนัก วิธีการพูดและการสื่อสารที่ดีเนี่ยผมแนะนำว่าไปหาแผนก เอช อาร์ ก่อน หาคนที่ผมเชื่อว่าคุณเข้าไปทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยคุณควรจะต้องมี สักคนในแผนก เอช อาร์ ที่คุณคุยกับเขาได้ในเรื่องภายในองค์กรนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวเองก็ตาม เอช อาร์ ในแต่ละที่เนี่ยมักจะต้อง มีความเป็น เอ่อ ที่ปรึกษาด้วยอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าคงไม่ใช่ทุกที่แต่ที่ส่วนใหญ่แม้กระทั่งที่ผมไปทำงานมาเนี่ย เอช อาร์ เองก็มักจะต้องเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษา เพราะว่าเขาเองต้องพยายามที่จะรักษาพนักงานให้ เอ่อทำงานให้ได้ ไม่งั้นถ้าพนักงานออกไปเขาก็ต้องหาพนักงานมาทดแทนใหม่ มันก็เขาก็ต้องเหนื่อยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามจะรักษาพนักงานที่มีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดอยู่แล้ว การที่เราจะอยากจะบ่น อยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะพูดในสิ่งที่มันอยู่ในใจของเรา ความในใจของเราที่เราก็ไม่มั่นใจว่าพูดไปแล้วจะมีคนเข้าใจเราหรือเปล่า หรือมันจะเป็นเรื่อง toxic ไหม องค์กรจะเข้าใจตัวเราผิดหรือเปล่าเนี่ย เอช อาร์ คือเรียกว่าเพื่อนคู่คิดที่ดีมากๆที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ในองค์กรนะครับ ที่คุณควรจะเดินไปหาเขาและไปขอคำปรึกษาจากเขาก่อน แต่ที่ควรจะเลี่ยงเลยก็คือการบ่นถึงสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน องค์กร วัฒนธรรม process การทำงาน คอนฟลิกต์ที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน ให้กับคนอื่นๆ ในที่ทำงานฟัง แล้วมันอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวคุณกำลังสร้างบรรยากาศที่ toxic ให้เกิดขึ้นภายในองค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยลองวิธีแบบที่ผมแนะนำไปใช้ดูครับ ถ้ามันถึงจุดที่เราเหนื่อยเมื่อยล้าทางจิตใจจริงๆเนี่ยลาดูครับ แล้วก็บอกไปตรงๆเลยว่าช่วงนี้เหนื่อยมากจริงๆ แต่การลานี่เลือกช่วงเวลาด้วยนะครับ แล้วก็สองหาเพื่อนคู่คิดนะครับ เป็นแผนก เอช อาร์ เป็นหัวหน้าที่เราจะสามารถปรับทุกข์ได้นะฮะ ระบายเขาฟังได้ว่าตอนนี้ความ เอ่อ รู้สึกของเราเนี่ยมันไม่ค่อยพร้อมแบบไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็อันที่สามนะครับ ที่แนะนำนะฮะ ก็คือไปพบจิตแพทย์ครับ การไปพบจิตแพทย์ในเมืองไทยเนี่ย ราคาไม่ได้แพงนะครับ แต่ว่าจิตแพทย์เมืองไทยที่ผมเคยทดลองหาตัวเองแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกัน แนะนำคนอื่นให้ไปหาจิตแพทย์เนี่ยเออเป็นยังไง ผมก็ลองไปปรึกษาไปหาเองฮะ อย่างแรกที่ต้องรู้ไว้เลยว่าการจองคิวจิตแพทย์นี่คือจองยาวนานมากนะครับ ผมจองคิวจิตแพทย์ได้นี่เป็นเดือนนะครับ กว่าจะได้ไปเจอ แล้วก็โดยส่วนใหญ่ของจิตแพทย์เราต้องเข้าใจก่อนว่าเขามาเพื่อมาฟังเรา พอผมได้ลองไปแล้วก็พูดคุยแล้วผมก็รู้แล้วโอเค จิตแพทย์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รับฟังเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าลืมว่า ยังมีวิธีทางการแพทย์ที่อาจจะช่วยรักษาเราได้จริงๆด้วย ซึ่งมันก็มียาคลายเครียด มียา มีอะไรต่างๆที่มันอาจจะมาเป็นส่วนเสริมให้เรานะฮะลดเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทางด้านจิตใจ ด้วยวิธีแบบนี้ก็ได้อีกวิธีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่ผมไม่แนะนำเลยคือคือเรื่องของความรู้สึกเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปแล้วมันก็ไม่มีความแน่นอนครับ ถ้าเราไปเผลอยึดมันเมื่อไหร่ครับว่าโอ้ยรู้สึกแย่แล้วองค์กรนี้ไม่ใช่สำหรับฉันแล้วระวังให้มากว่านี่กำลังเป็นหลุมพรางกับดักที่ตัวเราขุดขึ้นมาเองครับ ไม่มีอะไรการันตีว่าการที่คุณหนีจากความรู้สึกที่คุณกำลังเจอ แล้วคุณก็เหมารวมว่ามันเกิดขึ้นเพราะสภาพแวดล้อมเพราะองค์กรนี้ ไม่มีอะไรการันตีว่าคุณย้ายไปที่องค์กรใหม่แล้วคุณจะไม่รู้สึกแบบเดิมอีก เพราะว่าจริงๆแล้วสุดท้ายมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะปัจจัยภายนอกก็ได้แต่คุณเองต่างหากที่ไปหยิบไปฉวยเรื่องราวนะครับหรือเหตุการณ์เล็กๆที่เป็นปัจจัยภายนอกเอามาแล้วผสมปนเปกับความรู้สึกของคุณเข้าไปจนสุดท้ายตัวคุณเองนั่นแหละ ที่เข้าไปรับเอาสถานการณ์แย่ๆบวกกับความรู้สึกแย่ๆนั้นและเอามายึดถือว่ามันเป็นตัวของเราก็ต้องตั้งคำถามนะครับว่าการที่เราให้ความสำคัญกับความรู้สึก มากกว่าตัวเนื้องานเนี่ย มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตได้จริงหรือ ถ้าส่วนตัวผมเองที่ผมเห็นพนักงาน ทำงานกับผมมาเป็นหลายร้อยคนแล้วผมอยู่กับองค์กรที่มีคนเป็นพันเป็นหมื่นหรือแม้กระทั่งหลักไม่ถึงสิบคนมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่าคนที่ เอาความรู้สึกของตัวเองมาก่อนเรื่องงาน จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ยากมากจริงๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน